ผมมองว่าเจ้าของลงมาทำเองไงก็ work
อืมอืมจริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซี อี โอ branding
ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ ซี อี โอ branding ไอ้คำว่า ซี อี โอ branding หรือว่า personal branding มันมาทีหลัง
อืม
ผมถูกบังคับให้เป็น ซี อี โอ branding หรือ personal branding เอง เพราะตอนแรกผมเริ่มบริษัทด้วยตัวคนเดียว
ไม่มีตังค์จ้างพรีเซนเตอร์แน่นอน
ไม่มีตังค์ผมเลยจ้างตัวเอง
อืม
แล้วค่าจ้างผมเป็นศูนย์
อืม อืม
ผมเลยจ้างตัวเองทำขึ้นมา แล้วผมก็ฝึก skill ขึ้นมา ที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนพูดเก่งอะไร ผมก็เริ่มต้นจากไลฟ์เงงงงะไป
อ่า
แล้วผมก็ทำทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วผลสุดท้ายผมก็ถามว่าทำทุกวันแล้วไม่เก่งได้ยังไง
จริงถูกต้อง
อืมผมพูดทุกวันน่ะ
วงการสื่อสารมวลชนก็เคยพูดบอกว่าใครก็ตามนะที่เป็นหน้าใหม่เนี่ยถ้าเราจับเขาอยู่หน้าจอได้นานพอและมีความถี่เดี๋ยวเขาก็เก่งเอง
บางวันผมไม่อยากไลฟ์อ่ะผมกดไลฟ์เลยมันจับเด็กโยนลงน้ำอ่ะมึงไม่ว่ายมึงก็ตายอ่ะ
อืม <laughs> เพราะมัน on ไปแล้วเนี่ยเนาะ
on ไปแล้วมึงไม่พูดก็ตายเผลอๆปุ๊บผมกดไลฟ์แม่งเลยเอ้าสวัสดีครับปุ๊บแล้วก็ไหลเข้ากล้องปุ๊บเข้าสู่
เออ อืม
flow state จบ
go with the flow ไป
ใช่ครับ
ไหลไปกับการเขาเรียกว่า
หน้างาน
sensing ตรงนั้นสัญชาตญาณตรงนั้น
ใช่พอจบแล้วมันก็ภูมิใจไงจบแล้วมันก็ proud
อ่าอ่า อ่า
เพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณเสียไปอ่ะคุณไม่ได้เสียฟรีป่ะคุณได้ทำงาน
อ่าถูกต้อง